มาแล้วจ้า ชุดสรุปพิเศษแมงปอ คู่โต๊ดบน หน้าอ้วน สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันพุธที่ 26 เมษายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขดังๆ แนวทางปังๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแมงปอนะจ๊ะชุดสรุปพิเศษแมงปอพี่น้องต่อโดยแนวทางคู่โต๊ดบน ต่อโดยแนวทางหนาอ้วนนะจ๊ะตกท้ายโดยแนวทางสาวสวนแตงจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการ ทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแมงปอกันก่อนเลยจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2516 แมงปอเพิ่นก็ให้จุด3ตัวบนไปที่ 305 307 416 604 583 และ 593เนาะจ้ะชุด 3 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 305 307 416 แล้วก็ 583จ้ะชุดเน้นเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวบนล่างให้ไปที่ 03 04 05 07 14 16 18 83 และ 93 ชุด 2 ตัวบนล่างที่เน้นให้ก็คือ 03 05 07 16 และ 83เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ 2 ตัวบนล่างเนาะจ้ะเน้นเครื่องไม้ดอกจันนะพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่ ชุดสรุปพิเศษกันต่อเลยจ้ะแนวทางหวยแมงปอชุดสรุปพิเศษ 2 พฤษภาคมให้ตัวเด่นไปที่หลัก 0 หลัก 1 หลัก 3 ฟัน 0จ้ะจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ตัวเลข 03 07 14 16 83 ต่อด้วยชุด 3 โต 307 503 และ 614 ฟันเน้นๆให้ไปที่ 307 และ 07 จ้า ชุดสรุปพิเศษหวยแมงปอ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของคู่โตดบนกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 เมษายน ก็ให้เข้า 2 ทั้งบนทั้งล่างแล้วจ้ะเข้าชุด2โตแล้วจ้ะ71กับ06ให้เด้งบนเด้งล่างเลยพี่น้องแนวทางคู่โตดบนงวดที่ผ่านมา เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่2พฤษภาคม2566กันต่อเลยจ้ะ งวดนี้ก็ให้มาที่50กับ51เด้อพี่น้องเด้อ50และ51แล้วจ้ะก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้กันเด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถนะจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของหน้าอ้วนกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย2พฤษภาคม2516ชุด2ตัวที่เพิ่นให้มาก็คือ48 47 46 45 59 58 57และ56จ้ะชุด2ตัวที่เน้นให้ก็คือ48 47 59และ58ด้วยพี่น้องเด้อต่อด้วยชุด3ตัวให้ไปที่948 947และ759จ้าแนวทางหน้าอ้วน ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดสุดท้ายเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของสาวสวนแตงเนาะจ้ารัฐบาลไทย2พฤษภาคม2516ชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มเนาะจ้าชุด3โตบนเพิ่นให้ไปที่995 795 127 584และ593จ้ะ ต่อด้วยแนวทางชุด2โตพี่น้องให้ไปที่93 95 97 14 18 19และ68ด้วยพี่น้องเด้อแนวทางสาวสวนแตง14 18 19 93 95 97และ68ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของสาวสวนแตงเช่นเดียวกันเนาะจ้ะจุด3ตัวที่ให้ก็คือ935แล้วก็975จ้ะ935และ975ต่อด้วย729ด้วยพี่น้องเด้อ729ต่อด้วยแนวทางจุด2ตัวบนล่าง25 35และ29จ้าแนวทางสาวสวนแตงแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของ แมงปอเนาะจ้ะชุดสรุปพิเศษหวยแมงปอคู่โตดบนแล้วก็แนวทางหน้าอ้วนแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นด้วยจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำด้วยจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกเนาะจ้ะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้ทุกคนโชคดีแห้งๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า